สวัสดีครับทีเอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักดาษตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เปลือกมันล้าง สี่จุดหก ตันนะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับอ่าเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะแปดโมงเช้าแล้ว ได้ทั้งหมดไปตันหนึ่งตันแล้วนะครับแปดถังทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าทั้งหมด แปด ถังนะครับ ตันละ แปด ถังโดยประมาณนะครับ ตีไปตันละ แปด ถังนะครับ น้ำหมักก็หมดไปแล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถังนะครับน้ำหมักนี่ เหลืออยู่นี่ก็สิประมาณตีไปสามตันเพราะว่าสามตันหกก็ สักสามตันสองก็ได้เนาะเพราะว่าเฮาหักอีกอ่าสามร้อยกิโลเป็นค่าน้ำค่าเอียงไปนะครับเนี่ยอยู่ประมาณสักสามตันสามตันก็แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ประมาณอีกยี่สิบสี่ถังนะครับนี่ของเรายี่สิบสี่ถังตอนนี้เราก็ทำน้ำหมักไว้อีกหนึ่งตันแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะ พักก่อน พอเราพักเสร็จเราก็ นี่น้ำหมักของเราเราก็จะมากรอกต่อนะครับจากน้ำหมัก น้ำหมักอันนี้คือหนึ่งตันถังละ ร้อยลิตรถังละร้อยลิตรนะครับคือแบ่ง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 ผสมนะครับถังนี่มันถังร้อยห้าสิบลิตรแต่ว่าเขาแบ่งแบ่งอ่า ผสมในปริมาณอัตราส่วนร้อยลิตรนะครับร้อยลิตรร้อยลิตรอ่าก็คืออันนี้ก็ใส่ยีสต์ไปหนึ่งก้อนฝั่งนี้ก็ยีสต์ไปหนึ่งก้อนอันนี้กากน้ำตาลก็ อ่า เก้ากิโลอันนี้ก็เก้ากิโลสิเนาะครับหารครึ่งนะครับ สมมุติว่าเราทำสองร้อยลิตรเราใส่เท่าไหร่เราก็หารครึ่งนะครับหารครึ่งครึ่ง วันนี้ก็คาดว่าน่าจะเสร็จอยู่นะครับเนี่ย เอ้ยวันนี้คาดว่าน่าจะไม่เสร็จนะครับแต่ ทำไปเรื่อยๆนะครับได้มือละเอ่อสามสี่ถังก็ยังดีนะครับผม